ตลาด
อยู่อีหยังก็อยู่ไอ้
มา สวัสดีพี่น้อง มากินข้าวเที่ยง เรียบร้อยเบิดซุอย่างอะ
เอาใหม่
ปลาดุก เอาใหม่ ตั้งกล้อง มันขวม ก็ปิดเพลงถ่ายได้พอดี มา
น้ำมันลงไปชัยภูมิ
หมูหวาน ได้ซื้อมา
น้ำมันเลยผลตลอด
ต้นสี่มันบอก
แจ่วที่ยายตำถ้วยบักใหญ่นั่นล่ะ ตอนวิธีเฮ็ด มันได้กินบัดนี้ ระหว่างเฮ็ดกับระหว่างกิน คือสิได้ลงตรงของกินก่อนล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีเพลง มันถ่ายได้ บัดตอนถ่ายเฮ็ดนั่น มันมีเพลง ถึงไปใส่เสียงใหม่
คือบ่บักพริกดิบตำ ที่ว่าเด็ดไว้เมื่อวานนี่แหม เนี่ย เออ
เอาตัวเก่า มันมีดิบนำอยู่ไหน
กระเทียมเจียวตัวหอมๆ เหมือนเนาะ ตำแจ่ว
จัก บ่ทันแล้วล่ะ คือ
บักพริกใหม่หอมหวนๆ ตำแนวนี้แซ่บปานหยัง
ตำใส่มะเขือเทศเด้อพี่น้อง คั่วมะเขือเทศใส่ ใส่แต่น้ำปลาแดกกับน้ำปลานิดหน่อย
หอมคือเขาเก็บออกจากสวนมา
กินผักให้แน่ แล้วส่วนผักกระโพดนี่ สองกำบักใหญ่
ก็ผมบ่เก็บมันอ่อน
มันแก่ตัดดอกถิ่มไปแล้ว ตั้งนั้นยังแต่ยอด กินนี่ตั้งกล้อง ตั้งลายตรงเด้อพี่น้อง ยังอีกกำหนึ่งได้ในหม้อ สองกำบักใหญ่
เนี่ย
นี่แล้ว นึ่งจนเบิด กินมื้อแลงก็ได้ มันหลาย
คือฝนออกนี่กัน
อีกสองสามมื้อมันขาวปูขาว
ซื้อหมูสามชั้นมาให้หมกหน่อไม้กิน
หน่อไม้เอาไปเคี่ยนอันนี้เบิดแล้ว ยังแต่เป็นแบบท่อน
บ่ค่อยคือกันหรอก แบบใดก็ได้
มันขาวอีหยังเนาะ ยังกะยามันเนาะพี่น้อง ปลาดุก มาเด้อ พูด เอาน้อยๆ นอนบ่
นอนจน 10 โมงครึ่ง
มือแบบเหมือนมือน้องชายเลยพี่น้อง <laughs> หากล่อง
สิบชีวิตออกบ่ได้มันเต็มหน้าจอไม่ได้ใหญ่ๆนั่งข้างๆเฮียน
มันใหญ่มันหล่นจ่อพี่เนาะ
คนเฮียนนี่ไว้ผู้หน่อยพวกคน บ่ได้สั่งบ่อยสิเอาสั่งบ่ได้
ใส่ส้มมะเขือเทศ กระเทียมขั่วสองหน่วย เขาเปิดสิไปใส่หน่อย กินข้าวเบิดละผู้เดียวกล่องหนึ่งพุ่นเนาะ บ่แม่นบ่แม่นลูกชายกินไปมันเลยเบิด
มากินแล้วบ่
เพิ่นกินกับอันนี้กับหมู หมูหวานเพิ่นนี่ล่ะ ลูกชายกินไปมันเบิดเบิด
ไปไสแล้วมื้อนี้
จัก
บ่ค่อยอยากถามกันว่าไปหรือบ่
มีเรียนอยู่บ่ ว่ามันมีเรียนบ่ายบ่
สงสัยมีเรียนบ่าย
งานหลายช่วง เพิ่มสุดท้าย
ส่งให้ครบ พี่น้อง ยอดลงมาละ
หน่วยมันบ่แม่น
โอ้ยไปหา
ตรงบ่
ฝนตกห่ำหาหน่วยมันบ่พอก็ย่างออกมาซื่อๆก็ได้แต่ยอดมัน ก็ได้บักแตงมาหน่วยหนึ่ง
แล้ว เน็ตสั้นๆอย่าเด็ดยาว นี่ซ้ำนี่กินคือข่อยมาแซ่บ มันก็แตก
เกลือหน่วยหนึ่ง
กินกับลาบเป็ดเนาะ
เบี้ยบักพริกก็สิพอปลูกล่ะสวนก็เข้าบ่ได้
เออเดี๋ยวมันก็เซาดอก
หม้องนี้จนน้ำท่วมมื้อเช้า
อาทิตย์
ท่วมล้นจนฮอดพู้น
อาทิตย์นี้มันก็เซาตกว่าสิตกหนักอีก 2-3มื้อ
ท่วมเบิดภูเบิดปูนเลยฝั่ง
อายุ
สวนพู้นก็
อายุเป็นตาย้านแน่เนาะที่เขาเวียดนามแหม มันมาไทยมื้อนี้ล่ะมื้ออื่นมื้อนี้2-3มื้อโอ้ย ทอร์นาโดเขา
เขาปักไปได้บ่เขาปัก
ระบายได้อยู่มั้งได้อยู่ดอกคันมันท่วมมันก็ออกข่าว
เพราะว่ามันน้ำท่วมอุโมงค์ไง
มันน้ำระบายบ่ทัน
ก็นั่นล่ะ มันไปได้บ่
ได้
บาง
เจ๊กเบิ่งกันระยะก่อน
อาทิตย์ก่อนน่ะมัน
ท่วมอยู่
ท่วมอุโมงค์ทับลานอยู่ไปบ่ได้
เขาก็ยังออกข่าวเดี๋ยวมันออก ไปได้แล้ว
โอ้แน่แล้วฝนมื้อนี้กับมื้ออื่นนี่เนาะ มันก็แห้งอยู่เมื่อคืนจนน้ำท่วมนาเราเบิด
เขามีประสบการณ์เขาก็เร่งระบายแล้วมั้งเอาล่ะมัน
มีผักขะแยงก็เอามาให้เด้อคู่ผักขะแยง
รู้สึกก็ดับ ฮอดยามมันดับบ่พะไค
บ่แม่นดอก
หึ
มันบ่ดับดอกมันดับญ้อนว่า อิหยังวะ
ญ้อนหยัง
จักจำบ่ได้
มันแก่เนาะบ่ขยายมันคือผักสะระแหน่
แม่นอยู่มันแก่
แล้วมาใครบ่บุนี่
มันต้องขยาย
ปัดเตียนแล้วใคร
ค่ะมันมี
มี เอาอยู่
กับพัน
คล้ายๆผักแพวผักสะระแหน่พวกนั้นผักกุหลาบ สูตรเดียวกันพวกนั้น
ปืนลมลูกบ่
มันแน่นห่างมันอันนั้นก็หมดอายุมันบ่ขยาย
แซ่บพี่น้องนึ่งปลาดุกก็แซ่บอยู่ล้างสะอาด ปลาเมือกหลายๆแป้งมันเด้อพี่น้องล่ะ เกลี้ยงดีปานหยัง
เซากินเซากินก่อนดอก โอ้โหจักอิ่มที่ข้าวเหนียว
มันบ่คือกินข้าวเจ้าเนาะกินข้าวเหนียวก็ไหลลงไหลลง พี่น้องสิได้เบิ่งคลิปกินก่อนคลิปเฮ็ดเด้อ เบิ่งให้ยายแหน่ ว่าคลิปกินเขาบ่มีเพลง <laughs> เขาปิดให้พอดีเที่ยง โรงงานตรงข้าม เขาปิดเพลงให้ยายได้ถ่ายคลิปพอดี
นี่สมเราเฮ็ดกับข้าวเข้มพี่น้องก็วัดความดันบ่ได้จักเทื่อ อิหยังก็มีแต่หน่วยเข้ม
หลังมา หลังมาเนี่ยบ่ผ่าน
ฮะ
หลังมาเนี่ยบ่ผ่าน
นี่ก็เริ่มเข้มแน่แล้วล่ะเจ้า ก็บ่แปลกใจดอกว่า ยามมื้อเช้าเป็นหยังความดันเราวัดจากมัน
มันวัดบ่ได้บ่มันขึ้น
โทษแต่เครื่อง
หมอบอกกินอาหารเค็มอาหารเค็มแล้วเฮ็ดให้ความดันขึ้นหมอว่า
ว่าแล้วแนวมัน
เค็มจนคุ้มค่าบ่โลดพี่น้อง
พอแล้ว
เอาไปล่ะ
อันนี้ปลาหย่อนเลยสิซื้อปลาหย่อนมาสู่กิน
นั่นล่ะ จะหน่อยก็เอาเด้อปืด เอามาอันนั้น
มาอ้วน
เสียบ
มาอ้วนมากจะได้ทอดปลาหย่อน
ทอดปลาหย่อนนั่นล่ะตากจักหน่อยมันจังทอดบ่เนื้อบ่หนี
ได้กินประจำมาอ้วนทอดปลาหย่อน ทั่ว
พอเดียว
ทอดสดนี่แหละ
บ่
มักไปหอดพอซื้อทีละ2 ลูก
เนาะ
คั่วแล้วก็มักใส่ตู้เย็นไว้
เอาเบิดเครือเลยเด้มันอ่อนอยู่ บ่ได้เก็บยาวเลย
นี่ถืออันนี้ไปไว้ของหมูนะมัน นี่ก็แซ่บอยู่
เฮ็ดอยู่พี่น้อง
เนื้อมันอันนั้นเนาะมันคือปลาธรรมชาติ
ยังอยู่ในหม้อยังอยู่ในหนึ่งหลายตัว
ซ้ำบ้านเฮามีกินซ้ำนี่ก็โอเค
ไปกินแลงอีกแล้วพี่น้อง
บ่แซ่บเลย
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บเนาะ
ปลาดุก มัน หอม
อร่อย
อร่อย แซ่บ แจ่วถ้วยใหญ่ กองข้าวสามกอง คันได้นึ่งก็นึ่งหลาย คันบ่นึ่งก็ซะบ่นึ่ง คือข้าวขึ้นหมอดเบิดล่ะ หมูหวานลูกชายซื้อมา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามยายหน่อยเด้อจ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊ง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ลงปุ๊บดีดปั๊บเลย ยายสิได้เบิ่งทันเนาะจ้ะ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ